นะครับ ก็คือ ที่แดนของที่แปลงนี้ก็คือนี่ครับ สังเกตต้นไม้นะครับ สังเกตแนวแนวต้นไม้ไปเลยนะครับ แนวต้นไม้ยาวไปถึงนู้นเลยครับ คือที่ของที่แปลงนี้นะครับ ก็เหลือป่าอีกไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นพวกจำพวกกระถินนะครับ พวกต้นกระถินนะครับ นี่คือ ทำความสะอาดไม่ยากนะครับ จ้างคนมาทำความสะอาดหรือจะเอาแมคโครมาแค่วันเดียวก็น่าจะเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดวันเดียวก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแค่ต้นกระถินธรรมดานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับเนี่ยครับ ที่ผมบอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง อ่า เป็นร่องมะม่วงอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นที่ของเขานะเป็นที่นานะครับ แปลงนี้เจ้าของเขาก็ขายนะครับ คนละแปลงกับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นที่ผมรีวิวนะครับ ที่ว่าหกสิบห้าไร่นะครับ ก็ว่าติดกันเลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับสิบห้าไร่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเจ้าของเขาขายไร่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มีประมาณสิบกว่าไร่นะครับสิบกว่าไร่ เจ้าของเขาก็เป็นคนในพื้นที่แหละครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่า เขาอยู่แถวไหนนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมก็ โทรมาสอบถามผมกันแล้วกันนะครับ โทรมาหาผมมาแล้วกันนะครับ ที่แปลงนี้ก็อยู่ที่ ตำบลทุ่งขุยนะครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับ ติดกับแปลงหกสิบห้าไร่เลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ในราคาที่ชัดเจนนะครับ ว่าราคาไร่ละเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ราบเลยนะครับ เป็นที่ราบที่สวยนะครับ มองเห็นภูเขานะครับ เห็นไกลๆนะครับ คือภูเขา ติดกับแปลงหกสิบห้าไร่นะครับ หน้าแถบนี้แถวนี้เขาก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงกันหมดนะครับ ส่วนมากจะเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงกันหมดเลย ไม่มีทบไม่มีสปกนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมก็ที่แปลงเล็กนะครับ แปลงนี้ ประมาณสิบกว่าไร่ ผมก็ไม่แน่ใจประมาณกี่ สิบกว่าไร่สิบกว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังไม่ทราบราคา ว่าไร่ละเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะหนีกับ ที่ดินแปลงนู้นนะครับ ก็ราคาก็น่าจะไม่น่าไม่น่าจะแตกต่างกับที่แปลงนี้ครับเนี่ย ที่แปลงนี้นะครับ ติดกันนะครับ ที่แปลงนี้ แปลงนี้กับแปลงนี้ แปลงนี้คือ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ที่แปลงนี้ก็เป็นนาเหมือนกันนะครับ แปลงนี้สิบกว่าไร่นะครับ แต่ผมยังไม่รู้จักเจ้าของนะครับ เขาก็จะขายเหมือนกันครับเหมือนกันครับ เห็นผมมาเจออ่าคนที่เขา อยู่ในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าเขาก็ประกาศขายอยู่เหมือนกันเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อรวมนะครับ ทั้งสองแปลงนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไปให้นะครับ นะครับ ก็คือเป็นระหว่างเขตแดนเลยนะครับ หรือว่าถนนนี้ก็เป็นแดนก็ได้นะครับ เพราะฝั่งนี้ก็เป็นของอีกเจ้านึงนะครับ ฝั่งนี้ก็สิบกว่าไร่นะครับ ฝั่งนี้นะครับหกสิบห้าไร่นะครับ ฝั่งนี้หกสิบห้าไร่นะครับ เป็นที่นาทั้งหมดนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ผมถามแล้วนะครับ ถามคนในพื้นที่แล้วครับว่าน้ำท่วมไหมนะครับ คนพื้นที่เขาจะให้คำตอบเราดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าน้ำไม่ท่วมนะครับทำนาได้ปีละสองหนนะครับ ถ้าใครมีทุนนะครับ เจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็เจาะได้นะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าน้ำไม่ลึกนะครับ แถบนี้น้ำเจาะไม่ลึกครับ ผมก็ไม่มีโดรนนะไม่มีโดรนถ่ายถ่ายทำให้ดูนะครับ ก็ให้ดูพอสังเขปกันก่อนนะครับ นะครับ ที่สวยเลยนะครับ ที่สวยมากนะครับ เป็นที่ราบนะครับ ไม่ต้องถมดินนะครับ อาจจะเอาแมคโครมาปรับนะครับ แถวคันนงคันนาอะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องเอามาปรับทำความสะอาดหน่อยอย่างพวกนี้ครับ พวกปวกพวกอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเอาแมคโครมาทำความสะอาดนะครับ